ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรามีคลิปภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกันนะครับเดี๋ยวใครผิดใครถูกนี่ค่อยว่ากันมาดูภาพกันก่อนครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมซึ่งเป็นถนนคู่ขนานขาเข้าตัวเมืองหาดใหญ่เยื้องกับโชว์รูมอีซูซุหาดใหญ่ในนะครับเมื่อสักช่วงเที่ยงครึ่งของวันนี้ครับ รถจักรยานยนต์คันหนึ่งนี่มีสองผัวเมียขับมาครับและกำลังจะเลี้ยวซ้ายเพื่อจอดริมถนนแล้วก็ถูกรถจักรยานยนต์อีกคันนะครับซึ่งมีหญิงสาววัยรุ่นขับมาคนเดียวนะครับแล้วก็วิ่งตามหลังมาค่อนข้างเร็วแล้วก็เบรกหักหลบไม่ทันพุ่งชนเข้าอย่างจังเลยครับแล้วก็ทั้งคนทั้งรถยังกระเด็นไปกระแทกกับรถกระบะที่จอดอยู่ริมถนนและก็รถกระบะก็ไหลไปชนกับรถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นรถรับส่งอาหารนะครับและรถจักรยานยนต์ก็ยังล้มไปกระแทกกับรถ Fortuner ครับสรุปเหตุการณ์นี้มีรถที่ชนกันต่อเนื่องกันเป็นโดมิโนห้าคันนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนเป็นหญิงสาววัยรุ่นคันที่ขับพุ่งชนนะครับหน่วยกู้ชีพควนลังนำส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับส่วนคู่กรณีนี่ปลอดภัยเลยครับอะไรก็ตามนะครับหลังเกิดเหตุคู่กรณีทั้งสองฝ่ายและก็เจ้าของรถที่เสียหายครับก็ต้องมีการเคลียร์กันอีกทีนะครับดูว่าใครผิดใครถูกครับเนื่องจากรถจักรยานยนต์คู่กรณีทั้งสองคันที่ชนกันนะครับขับย้อนสอนขึ้นมาทั้งคู่เลยครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่าเส้นนี้นี่เขาขับรถทางเดียวครับห้ามย้อนสอนครับถ้าไม่เกิดอะไรนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแบบนี้ ใครผิดใครถูกก็ว่ากันอีกทีนึงครับ
ดีได้บาของผม เตะก้าบา